มากินข้าว ใส่ผมยาวดูใส่ผมนั่นดู หัวนั่นใส่ดู หัวนั่นมา เอามาใส่คนเบิ่งกันหน่อยลูกหันหัวนั่นไหม หัวนี่เมียโอ้ยเนาะ คนสงสัยคนติดตามให้อะไร
สวัสดี 1,200 คนครับผม
ดีจ้า จ้าจ้าจ้าโอ้
เบิ่ง
องค์รวบผมเพิ่ง
<laughs> จะเป็นยังหน่อย
เออ ลูกแม่ต้องสวยนะคะ น้องขึ้นหน้าหวานเลยน้อง หาหน้าไม่ดีลูกหาแม่ดูดูดู อะไรผมเถียงผมปวบบัว หมายเลข21น้องหยองจ่องจอ เรียเรีย เรียบ้างเรียเรีย เอาลูกก็สวยแต่หนู
ทรงผมใหม่นี่ไหม
เอาก็สวยแต่ลูกหนาคือหวานแถววะตัวเอาจุฬาตีนแม่ใช่ปะ พี่คะ คิดหอดลูกไส้ อยู่บ้านน้ำยืน
อยู่อำเภอน้ำยืน
รักเต้าใครอยากให้เต้าหยอง แต่งตัวชุดไทยนะคะชุดไทยนะคะ โอนเงินมาเลยค่ะ ถ้าครบ10,000ให้ต้าวหยองจะแต่งตัวชุดไทยเลยนะคะ F เลยค่ะ F ไหมคะ F ไหมไม่ F ผ่านเลยนะ
จิงลี่อยู่แซ่ละอยู่เต้นนะครับ
จิงลี่เฝ้าตะเมีย บ่แม่นอยู่นครสวรรค์ดิอีนี่อยู่อุบล หลายคนคักลูกนี่โอ้ แม่บอกแล้วว่ายายมันสิเนี่ยมันสิมีปัญหากัน เจ้าก็ให้น้องว่าบ่